สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องการอัพ skill ของเกม Durango นะครับ ขั้นแรกนะครับ มาดูว่าเราจะอัพ skill อะไรครับ คือ ผมตอนนี้ผมกำลังฟาร์มการอัพ skill ของ นักอะไรวะ นักทำเสื้อนะฮะ เย็บเสื้อ ก็ดูขีดนี้ครับ 0/5 ครับ ก็คือ ทำ เย็บผ้า 5 ครั้งนะ ซึ่งอะไรผมมีเตรียมพร้อมแล้ว ผมก็แค่ craft เนี่ยฮะ อะไรเนี่ย ผมแค่ craft 5ตัว คือ craft ซ้ำนี่ 5 รอบครับ นี่รอบที่ 5 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเวล up ทันทีครับ คือถ้าคุณอยาก ทำอาหารนะครับ ทำอาหารด้วยสูงๆนะครับ คุณก็แค่ง่ายๆครับ คุณก็ ไปล่าอาหารมานะครับ ซึ่งการล่าอาหารนั้น มันจะ สอดคล้องกับพวก skill โจมตีคือ Archer ครับ กับ skill โจมตีนี่ครับ คือคุณไปล่ามาเลยครับ แล้ว2 skill นี้ อัพแน่นอนครับ ถ้าคุณใช้อาวุธพวกมีดพวกขวานนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก หนังกระติกนะฮะ กับธนูนะครับ จะใช้ได้เลย อันนี้เป็น skill แบบ อะไรวะ โดดหลบไง ตอนสู้ โดดหลบ โดดหลบ มันก็จะสอดคล้องกับ skill นี้ด้วยครับ ส่วน skill แล่เนื้อครับ คุณไปล่าครับ คุณได้แน่นอน skill นี้ skill cooking นะครับ อ๋อ skill นี้แหละ อันนี้ก็ คุณก็หาสร้างแบบ อะไรที่มันง่ายๆล่ะ แบบ อะไร เขาเรียกไอกองอะ หรือเป็นโต๊ะ เป็น อะไรก็ได้ ตามสบาย ส่วน ไอ้นี่ฮะ ถ้าคุณอัพ skill นี้นะครับ ก็คือ มันเป็น skill ขุดหรือเปล่า ก็ขุดเรื่อยๆครับ เวลก็จะอัพเอง โอเค มัน ไม่ยากครับ เกมนี้ไม่ยาก งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ